วันนี้นะครับเราจะมาสาธิตนะครับการชงคอลลาเจนนะครับของ Amado เปรียบเทียบนะครับกับคอลลาเจนยี่ห้ออื่นๆครับว่าเป็นไงบ้างเนี่ยนะครับพอเราเทชงลงไปเนี่ยปล่อยทิ้งไว้ 5 นาทีนะครับเราดูนะครับว่า Amado คอลลาเจนของเราเนี่ยละลายแล้วและใสเลยนะครับ อันนี้ครับเราดูทีละแก้วนะครับแก้วแรกนี่เป็นตะกอนอยู่เลยเช่นเดียวแก้วที่2ครับส่วนแก้วที่3นี่เหมือนจะละลายนะครับแก้วที่4คุณดูแก้วเราครับใสปิ๊งเลยนะครับเราจะเอาช้อนคนทีละแก้วครับนี่นะครับแก้วอื่นไม่ละลายเองนะครับโดยที่เราต้องเอาช้อนคน โดยเฉพาะเนี่ยครับแก้วที่3ดูครับดูยังเป็นเจลอยู่เลยนะครับไม่ละลายนะครับต้องคนซ้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะส่วนแก้วที่4ออกเป็นสีขาวขุ่นนะไม่ใสเหมือนของเราดูของเรานะครับเอาช้อนลงไปปุ๊บใสกิ้งเลยครับนี่คือเพียวคอลลาเจนของแท้จาก Amado นะครับ ไร้สีไร้กลิ่นไม่มีน้ำตาลไม่อ้วน Amado คอลลาเจนราคา 850 บาทเท่านั้น
รับสมัครลูกค้าสต็อกราคาพิเศษ สต็อกฝั่งผิว สต็อกฝั่งลดน้ำหนักก็ราคาเดียว 9,999 บาท
Be
สิทธิประโยชน์สำหรับลูกค้าที่เรารัก
my Valentine, be my Valentine, be my Valentine, be, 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 be my Valentine. Be my Valentine.
สมัครด่วนหมดเขต 7 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้น